ลิ้นหัวใจรั่ว วันนี้มาพูดกันเรื่องลิ้นหัวใจรั่วนะครับ มีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือตัวลิ้นน่ะมันผิดปกติเอง เช่นทะลุ เช่น prolapse หรือว่าลิ้นมันหย่อนลงมาทำให้มันมีเลือดไหลย้อนกลับเส้นทางเดิม ลิ้นเนี่ยปกติเวลามันจะปิดมันจะเปิดตามจังหวะการบีบและคลายตัวของหัวใจ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ ถูกไหมครับ ไม่งั้นหัวใจจะทำงานหนัก บีบเลือดไปข้างหน้าหนึ่งร้อยแต้ม มันควรจะไปหนึ่งร้อยแต้ม ถ้ามันรั่วกลับมาเยอะเท่ากับบีบไปหนึ่งร้อยรั่วกลับมาสามสิบ เท่ากับร่างกายเราได้รับเลือดแค่เจ็ดสิบ ถูกไหมครับ ทีนี้คนก็สงสัยกันเยอะว่าลิ้นเนี่ยมันมีมีโอกาสที่ลิ้นที่รั่วเนี่ยมีโอกาสกลับมาเป็นแบบเดิมหรือเปล่า มันขึ้นกับแบบนี้ ถ้าลิ้นรั่วเป็นชนิดแรก เช่นลิ้นทะลุ หรือลิ้นหย่อน พวกนี้มันเป็นความผิดปกติของตัวลิ้นเอง โอกาสที่จะกลับมาเป็นแบบเดิม ไม่ว่าจะได้รับการรักษาด้วยยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะตัวลิ้นมันเป็น defect เป็นมีปัญหาที่ตัวลิ้น แต่อีกในกรณีหนึ่งเนี่ยลิ้นมันปกติ แต่หัวใจอ่ะมันโต หัวใจมันขยายออก ทำให้ลิ้นที่มันมีเนื้อที่ประกบกันสนิทแบบเนี้ย ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเนี่ย ลิ้นมันค่อยๆทางออก เวลาเราหัวใจโตขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหม เพราะว่าหัวใจเรายึดติดกับลิ้นหัวใจถูกไหมครับ พอหัวใจเราโตขึ้นลิ้นแทนที่มันจะประกบกันสนิทมันก็ค่อยห่างออก สุดท้ายมันเกิดรอยรั่วตรงกลาง อย่างนี้ เป็นการรั่วแบบ functional หรือตัวลิ้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหา แต่มันรั่วเพราะหัวใจโต อันนี้ก็เจอบ่อยในคนที่หัวใจบีบตัวไม่ดี พวกนี้เนี่ยถ้าได้รับการดูแลด้วยยา ด้วยการควบคุมความดันที่ดี กินยาอย่างเหมาะสมเนี่ย เวลาหัวใจเราเชฟกลับมาดีขึ้น เวลาหัวใจเราหดเล็กลงจากการที่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสวนหัวใจทำบอลลูน การรักษาด้วยยา ลิ้นมันอาจจะกลับมาประกบกันสนิทแบบเดิมได้ เพราะฉะนั้นลิ้นมันก็จะรั่วน้อยลงได้นั่นเองครับ ฉะนั้นตอบสองอย่าง ลิ้นหัวใจรั่วมีสองแบบ แบบที่เกิดจากลิ้นเอง กับแบบที่เกิดจากลิ้นปกติ แต่หัวใจมันโตขึ้นเลยรั่ว ฉะนั้นอย่างไรก็แล้วแต่มันควรจะได้รับการวินิจฉัยด้วยการทำ Echocardiogram หรืออัลตราซาวด์หัวใจ เพื่อดูก่อนว่าลิ้นมันรั่วแบบไหน แล้วมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านั่นเองครับ